สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel แดง มิสทีนฮะ วันนี้อยู่ช่วง Racing เหมือนเดิมนะครับผม วันนี้ผมก็จะมาทำคอนเทนต์ดีๆนะครับ ให้กับทุกคน เอ่อ ได้ดูให้ชื่นใจกันบ้างนะฮะ <laughs> ก็ เอ่อ มีไอเดียขึ้นมาฮะ มีไอเดียขึ้นมา หลายๆคนที่ติดตามช่องผมอยู่เนาะก็อาจจะเห็นว่า ล่าสุดผมเพิ่งไปซื้อ Xmax มาใช่ไหมฮะ แล้วก็ได้ทำการเปลี่ยนยางไปนะครับ ไอตัวยางเดิมน่ะ ตอนแรกผมก็คิดว่าจะลงขายในกลุ่ม ไปมาเออก็ฉุกคิดขึ้นมาได้ว่าแบบ ถ้าไปขายมันก็คงแบบได้ไม่กี่บาทหรอก เราก็เลยมองมองดูว่าเออเนี่ยเราก็ทำทำช่อง YouTube เกี่ยวกับเรื่องมอเตอร์ไซค์อยู่แล้ว ฉะนั้นเราทำอะไรตอบแทนพวกคนขับมอเตอร์ไซค์บ้างน่าจะดีนะครับ เราคงคิดว่าฐานคนดูช่องเราก็น่าจะมาจากคนใช้มอเตอร์ไซค์คนชอบมอเตอร์ไซค์นี่แหละ ก็เลยปิ๊งไอเดียมาได้ว่า งั้นยางเดิมเนี่ย ผมจะเอาไปแจกให้กับ Rider อ่าพวกพี่ๆ Rider ที่ขับรถ Delivery Grab ไลน์ แมน Robinhood อะไรพวกนี้ฮะ <coughs> ฉะนั้นคอนเทนต์ของเราวันนี้ก็จะเป็นการตามล่าหานะครับ หา Rider ที่ขับ Xmax นะฮะ ขับ Xmax แล้วเราก็จะไปจ้องจ้องมองมองตามตูดเขาว่า เอ่อ ยางเขาหมดสภาพหรือยังนะ ค่อนข้างจะหายากอยู่นะ แต่ไม่รู้เหมือนกันนะ ว่าอาจจะง่ายก็ได้ <coughs> เราก็จะไปสุ่มๆมองๆครับ ในขณะที่เราขี่รถไปทำงานหรือว่าใช้ชีวิตอะไรอย่างเงี้ย ก็พยายามจะสังเกตว่ามีคนขี่ Xmax นะครับ ที่เป็น Rider นะครับ คนไหนเนี่ยที่ยางหมดแล้วหรือยางใกล้หมดแล้ว หมดสภาพแล้วนะครับ ก็จะเลือกให้เป็นผู้โชคดี แล้วก็เอายางเดิมของผมไปเลยนะครับ เอาไปใช้งานได้เลยนะครับ ยกให้ฟรีๆ เพราะว่ายางเดิมที่ผมเปลี่ยนมาเนี่ยเออวิ่งไปได้แค่ไม่ถึงร้อยโลฮะ พอออกรถมาได้วันเดียวแล้วอีกวันหนึ่งผมก็ไปเปลี่ยนยางเลย ฉะนั้นเนี่ยมันก็คือยางใหม่ดีๆเองนะครับ เป็นยางใหม่ดีๆนี่เองหนึ่งคู่นะ ก็หวังว่าทำแบบนี้น่าจะรู้สึกอิ่มใจนะครับ รู้สึกฟินกับตัวเองมากกว่านะครับ การที่เอาไปขายแล้วได้เงินมาไม่กี่บาทกินบุฟเฟ่ต์มื้อเดียวก็คงหมดแล้วนะครับ แต่ถ้าเรายกให้กับใครสักคนหนึ่งที่เขาเอาไปใช้ประโยชน์ได้จริงๆเนี่ย บางทีเขาอาจจะไปวิ่งงานหาเงินได้อีกเป็นปีเลยนะฮะ ก็ตามนั้นทุกคนมารอเป็นกำลังใจให้ผมกัน รอติดตามครับ ผมก็จะสุ่มๆดูๆไปเรื่อยนะครับ แต่ค่อนข้างหายากแหละ Rider ที่ขี่ Xmax เพราะว่าส่วนใหญ่ Rider เขาก็จะใช้รถเล็กกันเนาะ แต่ก็มีผมก็เห็นคนขี่ Xmax Forza เยอะแยะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ไป อ่ะทุกคนฮะ ตอนนี้เราก็ได้ผู้โชคดีแล้ว เรามาลุ้นกันดีกว่าว่าเขาจะ รับของของเราหรือเปล่านะครับ พอดูเมื่อกี้จอดจอดรอเลี้ยวด้วยกันเนี่ย รู้สึกว่า ยางพี่เขาจะค่อนข้างโล้นเลยนะทุกคน แล้วก็ใช้เป็นยางเดิมด้วย ไม่น่าจะเป็นสายแต่งรถนะครับ สายซิ่งอะไร น่าเป็นสายใช้งานเออเนี่ย น่าสนใจ พี่ครับ พี่ครับ ขอสวัสดีครับ ขอโทษดีพี่ เอ่อ ผมถามนิดนึง พอดีผมเห็นรถพี่ยางมันจะหมดแล้วอะ ผมมาขี่ X-Max อยู่ แล้วผมเอ่อออกรถได้วันเดียวแล้วผมก็เปลี่ยนยางเลย พี่อยากได้ยางเก่าผมไหม
ยากอย่าง
เอาไหมพี่วิ่งอยู่แถวไหนอะ
ผมอยู่ พัฒนาการอ่อนนุชนะครับ
พัฒนาการอ่อนนุช
ติดกับหมู่บ้าน อ่ารู้จักหมู่บ้านเดอะปาล์มครับ
ห้างเดอะปาร์คใช่ไหม
ไม่ใช่หมู่บ้านเดอะปาล์มครับ
เดอะปาล์มอยู่ช่วงไหนครับพัฒนาการช่วงไหน
อ่ามันเข้ามันเข้าสี่สี่ได้ครับแล้วก็ถ้าอ่อนนุชก็เข้าอ่อนนุชสามเก้าได้ครับ
อ่าแล้วแล้วปกติพี่อยู่แถวนั้นนะช่วงเวลาไหน
อยู่ทั้งวันผมวิ่งอยู่แถวเนี้ย
อยู่ทั้งวันใช่ไหมงั้นเอาแบบนี้เอ่อพรุ่งนี้แล้วกันพรุ่งนี้เดี๋ยวผมติดมาให้ด้วยแล้วเดี๋ยวเรานัดเจอแถวนู้นก็ได้ ดีไหม มาเอาเบอร์พี่มา
ก็ผมหาหายากอยู่
ผมไม่อยากขายไงผมอยากเอามาแจกคนทำคอนเทนต์ทำช่อง YouTube ไง เบอร์อะไรครับ งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมน่าจะอยู่แถวแถวอ่อนนุชประมาณ ประมาณแปดเก้าโมงอ่ะ แล้วเดี๋ยวผมเอามาให้ด้วย เนาะแล้วพี่ไปหาร้านใส่เอาแถวอ่อนนุชมีอยู่มั้ง
ครับผม
เนาะโอเค เดี๋ยวโทรหาพรุ่งนี้
ครับถ้าคิดเงินเท่าไหร่
ครับ อะไรนะครับ
ค่าอ่าค่ายางเท่าไหร่
ให้ฟรีเลย ให้ฟรีเลยเอาไปเปลี่ยนเลยครับผมเนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้ว่ากันครับ โอเคทุกคนเรียบร้อย ดูหน้าเขาก็ <laughs> น่าจะดีใจอยู่แล้วนะงงๆว่าตกใจนิดนึงอะไรเงี้ยว่าอะไรของมึงเนี่ยมาหลอกกูหรือเปล่ามาหลอกขายยางกูหรือเปล่าอะไรเงี้ย แต่ก็น่ารักนะเขาก็ยังถามอยู่ว่าเอ่อเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย ก็ถือว่าซื้อคอนเทนต์ทุกคนเหมือนเดิม นะ X-Max น้ำท่วมซ่อมเป็นหมื่นยังทำคอนเทนต์ได้เลยภาษาอะไรเท่านี้นะฮะ ดูรวยไหมไม่ได้รวยนะแค่รู้สึกว่า มันความรู้สึกดีต่อใจมากกว่าทุกคน ใครจะมองว่าสร้างภาพหรืออะไรยังไงก็โอเคครับน้อมรับน้อมรับการสร้างภาพ ก็ หวังว่าคนที่พูดหรือว่าคนที่ด่าว่าสร้างภาพก็อยากให้มาช่วยกันสร้างภาพเยอะๆนะสังคมจะได้น่าอยู่ขึ้นนะฮะ คุณจะเอากล้องไปถ่ายหรือจะอะไรก็ได้นะฮะแต่ขออนุญาตเขาด้วยนะ เดี๋ยวผมก็ต้องขออนุญาตเขาก่อนเอาคลิปมาลงนะไม่งั้นเดี๋ยวโดนกฎหมายกฎหมายใหม่ พี ดี พี เอ นะครับต้องให้ รับการยินยอมจากพี่เขาด้วยนะครับ แต่ถ้าไม่ยินยอมเราไม่ให้ยางไงทุกคนใช่ป่ะเราก็มีความเลวในตัวเหมือนกัน <laughs> ไม่ยินยอมก็ไม่ให้ยางนะจ๊ะ อ่ะก็รอดูกันพรุ่งนี้ทุกคนเดี๋ยวผมก็ ไปสอนนักเรียนต่อละ พอดีวันนี้แน่นอนล่ะใครจะพกยางติดตัวมาทุกวันล่ะใช่ไหม เออ แต่ก็ถือว่าดวงสมพงษ์กันแล้วกันนะเจอ X-Max แล้วก็ใช้ X-Max ขับ Delivery อยู่แล้วนะครับใช้ทำมาหากินอยู่แล้วด้วย แล้วก็ยางหมดดอกพอดีเลยเห็นยางโล้นเจี๊ยบเลยเมื่อกี้ เส้นกลางไม่มีแล้วอะนะครับ ก็โอเคถือว่าเราได้ผู้โชคดีไปครับก็ยินดีกับพี่ลี่ด้วยนะครับพี่ลี่ เมื่อกี้เห็นใส่ชุดไลน์แมนอยู่นะครับ อ่าโอเคเดี๋ยวเดี๋ยว ตัดภาพไปพรุ่งนี้แล้วกันเนาะ แล้วเดี๋ยวผมโทรนัดพี่เขาอะไรเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวก็ไปส่งมอบให้พี่เขานะครับยางใหม่ๆเจี๊ยบๆเลยนะฮะก็หวังว่า พี่เขาจะดีใจเนาะกับการความโชคดีอันนี้เล็กๆน้อยๆในชีวิตเขานะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการให้เขา ทำงานสู้ชีวิตนะครับกันต่อไป จริงๆพี่เขาอาจจะรวยอยู่แล้วก็ได้นะแต่เขามาวิ่งไลน์แมนเล่นๆอะไรเงี้ย แต่ไม่ใช่อะไรทุกคนมันคือน้ำใจฮะ เขาได้ คนทำงาน Grab ทำงาน Delivery ทุกนี้เหนื่อยผมบอกเลยเหนื่อยลำบากจริง ดูฝนตกแดดออกยังไงเขาต้องวิ่งงานกันแล้วก็ค่าเที่ยวอะไรมันไม่ได้เยอะอะไรมากมายหรอกหลักสิบ หลักไม่กี่สิบบาทนะครับ แต่เขาก็ยังเออ สู้กับสถานการณ์นะครับแดดออกฝนตกเพื่อไปส่งอาหารให้เราเพื่อไปทำธุระให้เรานะครับซึ่งผมใช้บริการพวก Delivery อะไรพวกนี้บ่อยมากนะครับเราก็เลยรู้สึกว่าเออเขาดูแลเราอะนะฮะก็ นะมีอะไรช่วยเหลือก็ช่วยเหลือกันไปนะครับ รอดูพรุ่งนี้ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ วันนี้ผมอยู่กับเจ้า ยางของ X-Max นะฮะที่ผมเปลี่ยนไป วันนี้ก็ จะไปเอาไปให้ ผู้โชคดีนะครับผม ขณะนี้เวลาตีห้าครึ่ง นะครับ ผมก็กำลังจะออกไปสอนนักเรียนเหมือนเดิมนะฮะก็นัดเขาไว้ที่ อ่อนนุชนะฮะช่วงสายๆแปดเก้าโมง ก็เดี๋ยวมาดูกันนะฮะเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูว่าบรรยากาศจะเป็นยังไงบ้างนะครับโอเค อ่ะตอนนี้ผมก็ สอนเสร็จแล้วฮะกำลังออกจากยิมครับ เวลานี้เวลาเก้าโมงสิบสองนาที กำลังจะเดินทางไป โลตัสอ่อนนุชฮะเพราะว่า นัด นัดพี่เขาไว้ที่โลตัสอ่อนนุชครับอยู่ใกล้ๆนี่แหละ ป่ะเดี๋ยวเราไปดู บรรยากาศกันว่าเป็นยังไงบ้างนะฮะ กำลังคิดอยู่ว่า ไหนๆก็ทำอะไรแบบนี้แล้วรู้สึกเออมีความสุขดีนะครับ ก็เลยอยากจะ อยากจะทำคอนเทนต์ลักษณะแบบเนี้ย โดยการ เอานำเงินนะครับ รายได้จากการทำ YouTube นะครับที่มันยังไม่ได้เยอะอะไรมากหรอกตอนนี้ครับเดือนหนึ่งสองเดือนได้ครั้งหนึ่งก็ประมาณ สามพัน นะครับ ก็กะว่าเอาเงินในส่วนนั้นเนี่ยมา ทำคอนเทนต์อะไรแนวๆเนี้ยนะครับ ซื้อของแจก ทั้งของกินหรือว่าจะของใช้อะไรก็ตามนะครับ ให้กับ คนที่เขา ค่อนข้าง จะขัดสนนะครับ หรือว่าไปช่วยเหลือเขาได้นี่หน่อยก็ยังดีนะครับ ได้ของใช้ของกินได้สักมื้อหนึ่งหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ยังดีนะฮะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่า จะโอเคไหม แต่สำหรับผมผมรู้สึกว่าเออผมอยากทำนะครับ อ่ะทุกคนฮะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่โลตัสสาขาสุขุมวิทห้าสิบนะครับ ที่นัดหมายกับพี่ลี่นะฮะ พี่ลี่ ที่ขับ X-Max ที่มาจะมาเอายางกับเรานะครับผม นี่ก็เตรียมของไว้พร้อมแล้วเรียบร้อย เอาน้องฟาซิโอแบกยางมาให้พี่ X-Max นะครับ นี่ก็เป็นยางคู่ที่ผมเปลี่ยนนะครับ ตามที่ลงในคลิปนั่นแหละนะฮะ ดูดิเส้นยางอะไรยังอยู่ครบเลย ไมกิ๊กนะครับ ขี่ได้วันเดียวเองแล้วก็ถอดเลย อ่ะเดี๋ยวรอพี่เขามารับกันนะครับ เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศให้ดู นะฮะ อ่ะมาแล้วครับผม เอ ป่ะเดี๋ยวคุยกับพี่เขากัน โอเค อันนี้อยู่กับพี่ลี่แล้วฮะสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เดี๋ยว พี่ลี่ผมขอถามนิดนึง เอ่อวิ่งวิ่ง
ครับผม
ไลน์แมน มานานหรือยังครับ
อ่าประมาณปีหนึ่งแล้วครับ
ประมาณปีหนึ่งเนาะ
ครับผม
รายได้ช่วงนี้เป็นไงบ้างครับ
ก็โอเคครับ
โอเคอยู่เนาะโอเคที่แปลว่าตกลงใช่ไหม
ไม่ได้แย่มากครับ <chuckles>
<laughs> โอเค ก็เมื่อวานอ่ะ ผมขี่ตามพี่ลี่เนาะแล้วผมก็เห็นยางอ่ะ
ครับ
ว่ามันแบบเกลี้ยงแบบไม่รู้จะเกลี้ยงไงแล้ว
ครับ
เราไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าพี่ลี่จะเปลี่ยนอยู่แล้วหรือเปล่านะแต่ก็ขออนุญาตแบบเอาเอายางเดิมให้
ครับ ครับผม
ไม่รู้ว่าอยากไปสายซิ่งหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันใช่ไหมหรือยังอยากหายางเดิมใช้ต่ออยู่
<chuckles> อยากจะใช้ยางเดิมครับผมใช้รถเดิมๆครับไม่ได้ไม่ได้แต่งอะไร
ใช้รถเดิมๆเนาะ อ่า ผมว่าแล้วเอ่อแล้วชุดนี้ใช้ไปกี่โลแล้วครับ
โอ้ตั้งแต่ออกมาจากศูนย์ก็ยังไม่ได้เปลี่ยนเลยครับ
ยังไม่ได้เปลี่ยนเลยนะตั้งแต่ออกรถมากี่ปีละ
ใช่ครับ ใช่ครับ ประมาณปีหนึ่งครับ
ปีหนึ่งเหรอโอ้โหแสดงว่าวิ่งหนักมากเนาะปีหนึ่งยางเกลี้ยงเลยเดี๋ยวมาดูยางรถพี่ลี่กัน
ใช่ครับ
คือมัน เห็นสายพานยางแล้วอ่ะทุกคน เนี่ย
ใช่ครับ
ดูดิ ใช้งานหนักของจริงอันเนี้ยใช้คุ้ม โคตรน่าเอาให้เลยอย่างเงี้ย ตอนแรกผมว่าจะขายแหละแต่ว่าเรารู้สึกว่ามันก็ไม่ ไม่ได้ได้เงินเยอะอะไรเท่าไหร่อ่ะ แต่พอดูดิทุกคนโอ้โหสุด โคตรคุ้มดีใจมากที่เอาให้ นี่ยางหน้านะครับ
แต่ยางหน้ามันไม่ค่อยเป็นไรครับ
อืมยางหน้ายังพอได้อยู่แสดงว่า แสดงว่าวิ่งหนักวิ่งหนักเบรกหนักเบรกหลังหนัก โอ้โหถึงสายพานเลยยางหลัง โอเคก็ หวังว่ายางชุดนี้จะเป็น <laughs> เป็นประโยชน์ให้กับพี่ลี่ได้อีกอีกอีกสักปีนะก็ประหยัดเงินอีกปีนะ อันนี้ผมออกได้ประมาณวันเดียวอะแล้วก็เปลี่ยนเลยลองดูยางก่อนก็ได้ครับ เนาะโอเคก็ มอบให้เลยครับ
โอเคครับ
เอาไป ใช้ประโยชน์นะครับพี่ลี่ยินดีมากๆเห็นพี่ใช้รถแล้วผมดีใจมากๆแล้วให้ถูกคน
ครับ ครับ
โอเคพี่ลี่ก็วิ่งอยู่โซนนี้เนาะอ่อนนุชพัฒนาการ
ใช่ครับอ่อนนุชพัฒนาการครับ
เนาะ โอเคครับสู้ๆนะฮะ
ครับผม
สู้ต่อไปเพราะไม่รู้ว่าลุงจะอยู่อีกนานหรือเปล่า
ครับ
<laughs> โอเคครับผมขอบคุณมากครับ ไปแล้วฮะบ๊ายบาย น่ารักมากทุกคน เห็นสภาพยางเพียวแล้วเออแม่งโคตรดีใจเลย ได้ให้ของอะไรกับคนแบบเนี้ยคือเขาเอาไป ทำให้เกิดประโยชน์แน่ๆรู้สึกว่ายินดีกว่าการที่ได้เงินมาพันห้ากับการขายยางด้วยซ้ำนะครับก็โอเค หวังว่าถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะฮะเดี๋ยวผมก็จะพยายามทำเรื่อยๆเนาะตามกำลังทรัพย์ที่มีอาจจะไม่ได้มีมากนะครับเพราะว่าจ่ายเองอะไรเองไม่ได้มีสปอนเซอร์เนาะก็หวังว่า ยอดวิวทั้งหลายนะครับที่ทุกคนเข้ามาดูกันจะสามารถทำให้ผมมี รายได้ในส่วนนี้ฮะเอามาแบ่งปันให้คนอื่นเนาะ ก็ถือซะว่าใครเข้ามาดูคลิปมาสนับสนุนก็จะได้เอาไปต่อยอดโดยการที่ช่วยเหลือคนอื่นได้อีกมากมายเลยนะครับผมก็สำหรับใครชอบคอนเทนต์แบบนี้ก็ฝากคอมเมนต์กันนิดนึงนะครับว่าอยากให้ทำอีกไหมนะครับหรืออะไรยังไงนะครับสร้างภาพหรือเปล่าเลิกเถอะอะไรเงี้ยนะฮะก็อยากจะรู้คอมเมนต์ของทุกคนเหมือนกันว่าคิดยังไงกันบ้างกับคอนเทนต์แบบนี้นะครับอ่ะสำหรับ วันนี้ก็เรื่องราวเดิมมานะครับขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยทุกครั้งที่เราลงคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดชมกันนะครับสำหรับวันนี้ผมกับน้องฟาซิโอนะครับขอลาไปก่อนสวัสดีครับ